เริ่มเลยนะในส่วนของภูมิศาสตร์ประเทศไทยภาคเหนือนะครับแล้วก็ภาคกลางนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ภาคเหนือก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเขียนปากกานะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคสำหรับภาคเหนือของประเทศไทยนั้นนะประกอบด้วยเก้าจังหวัดด้วยกันนะประกอบด้วยจังหวัดด้านเหนือสุดเลยของประเทศไทยคือจังหวัดอะไรครับก็คือจังหวัดเชียงรายนะจังหวัดเชียงรายนะแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางลำพูนแพร่น่านพะเยาแล้วก็อุตรดิตถ์ซึ่งมีจำนวนทั้งหมดนี่เลยครับผมมีจำนวนทั้งหมดเก้าจังหวัดด้วยกันนะครับทีนี้นะครับอาณาเขตของภาคเหนือนั้นนะครับอาณาเขตของภาคเหนือนั้นนะครับประกอบนะครับ มีอาณาเขตติดต่อนะครับกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งสองประเทศเลยนะครับก็คือประเทศนี้ครับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและสหภาพเมียนมานี่นะครับ โดยนะทั้งสองประเทศเพื่อนบ้านนั้นครับก็มีในส่วนของพรมแดนทางธรรมชาติที่เป็นพรมแดนกั้นระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับในส่วนทางภาคใต้ของภาคเหนือนั้นครับก็มีพื้นที่ติดกับภาคกลางนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายเพิ่มเติมนะจากรูปภาพนี้เลยละกันนะครับ ในส่วนของเนื้อหานั้นเด็กๆสามารถนะครับอ่านได้ในหนังสือเพิ่มเติมนะแต่ว่าในครั้งนี้พี่ขออนุญาตพูดนะครับโดยอ้างอิงจากแผนที่ละกันนะเพื่อที่ทุกคนจะได้นึกภาพแล้วก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะเป็นสีน้ำเงินละกันนะครับ อ่ะเรามาเริ่มต้นเลยนะครับทีนี้นะครับเรามาดูทางด้านตะวันตกก่อนนะทางด้านตะวันตกนั้นนะครับนี่เลยตอนนั้นตะวันตกนั้นปึ๊บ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 นี่เลยนะครับไล่มาตั้งแต่ตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของเทือกเขาที่กั้นระหว่างประเทศไทยแล้วก็สหภาพเมียนมาคือเทือกเขาอะไรครับเทือกเขา แดนลาวอ่าเป็นเทือกเขาแดนลาวนะส่วนทางด้านนี้ครับผมปีเลยเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บปั๊บปั๊บปั๊บตรงนี้เลยครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่นี่นี่ตรงนี้เลยนะตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของเทือกเขา หลวงพระบางนะครับหลวงพระบางนั้นนะครับกั้นระหว่างไทยและลาวจำไว้นะครับ เทือกเขาหลวงพระบางนะหลวงนะครับพระบางนะครับหลวงพระบาง กั้นไทยกับลาวส่วนแดนลาวนะแดนลาวกั้นไทยกับพม่านอกจากนั้นครับในทางภาคเหนือเองนะนอกจากจะมีเทือกเขาสองเทือกเขานี้แล้วนะครับยังมีอีกสองเทือกเขาด้วยกันนะครับก็คือเทือกเขาตรงนี้ครับนี่ตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเราเรียกเทือกเขาตรงนี้ว่าเทือกเขา ผีปัน น้ำนะเทือกเขาผีปันน้ำนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่านะครับอ่าทีนี้ก็มีเทือกเขาตรงนี้ครับเทือกเขาต่อจากตรงนี้ลงมานะเทือกเขาต่อจากตรงนี้ลงมาก็จะเป็นเทือกเขาถนนธงชัยนั่นเองนะครับ อ่านะครับทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติมเอกสารละกันเพื่อที่ทุกคนจะได้เข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับภาคเหนือนั้นนะครับภาคเหนือ อ่าภาคเหนือนะ ภาคเหนือนะครับเทือกเขานะเทือกเขานะครับเทือกเขาปั๊บเทือกเขามีสี่เทือกเขาด้วยกันประกอบหนึ่งเทือกเขาแดนลาว นะครับขออนุญาตเปลี่ยนสีแล้วกันเนาะจะได้เห็นชัดเจนนะครับสองเทือกเขาหลวงพระบางนะครับหลวงพระบาง สามเทือกเขาถนนธงชัยนะครับ และสี่เทือกเขาผีปันน้ำ นะเทือกเขาผีปันน้ำนะครับซึ่งทั้งสี่เทือกเขานี้นะครับสี่เทือกเขานี้นะครับวางตัว วางตัวนะครับแนว เหนือใต้ อ่าวางตัวแนวเหนือใต้นะ วางตัวแนวเหนือใต้นะครับ ทีนี้ทั้งสี่นะครับทั้งสี่เทือกเขานี้นะครับก็มีสองเทือกเขาที่ทำหน้าที่กั้นระหว่างไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็คือเทือกเขาแดนลาวแล้วก็เทือกเขาหลวงพระบางส่วนเทือกเขาถนนธงชัยเองก็กั้นระหว่างไทยกับพม่าเช่นเดียวกันนะแต่ว่าเทือกเขาถนนธงชัยนั้นครับลากยาวตั้งแต่ภาคเหนือเลยไปถึงภาคตะวันตกนะครับส่วนเทือกเขาผีปันน้ำนะก็เป็นเทือกเขาที่อยู่ทางตอนกลางของทางภาคเหนือนั่นเองทีนี้ทุกคนจะสังเกตได้ว่าในภาคเหนือนั้นครับมันมีพื้นที่ที่เป็นเทือกเขาเยอะมากดังนั้นในภาคเหนือจึงมีลักษณะเป็นเทือกเขาเยอะมากนะครับ